รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย มิติใหม่ที่ปลายด้ามขวาน
สวัสดีค่ะ พบกับดรีมรุ่งทิวาหนูแก้วกันอีกเช่นเคยค่ะ กับรายการมิติใหม่ที่ปลายด้ามขวาน รายการที่จะพาทุกคนไปพบกับเรื่องราวอันหลากหลายมิติในจังหวัดปาตานีค่ะ ครั้งที่แล้วนะคะดรีมได้เรียนรู้ถึงการปกครองของเมืองปาตานีสมัยก่อนค่ะว่า มีการปกครองโดยเจ้าเมืองนะคะ ที่สืบทอดกันมาหลายต่อหลายรุ่นนั่นเองค่ะ และวันนี้นะคะดรีมจะพาทุกคนไปเรียนรู้ถึงความสัมพันธ์ระหว่างสยามกับปาตานี ว่ามีความเป็นไปเป็นมาอย่างไร เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันดีกว่าค่ะ
คงต้องบอกว่าเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ปาตานีมีหลากหลายมิติให้ได้เรียนรู้ ซึ่งอีกเรื่องที่เรานำมาฝากก็คือความสัมพันธ์ระหว่างสยามกับปาตานี ที่ถือว่ามีบทจารึกที่น่าสนใจเป็นอย่างมากในช่วงอดีต เพราะอะไรปาตานีจึงสำคัญต่อรัฐสยาม ดอกเตอร์สุเนศ ชุตินทรานนท์ มีเรื่องราวเหล่านี้มาฝากกันค่ะ
ปาตานีเนี่ยมีโลกสองใบด้วยกันโลกใบหนึ่งของเขาเนี่ยเป็นโลกที่เขาสัมพันธ์กับกลุ่มเมืองท่าหรือบ้านเมืองหรืออาณาจักรในน่านทะเลกับอีกอันหนึ่งเนี่ยเขามีความสัมพันธ์กับอาณาจักรที่เป็นใหญ่ในพื้นแผ่นดินซึ่งนั่นเนี่ยก็คือ ราชอาณาจักรอยุธยาในยุคอยุธยาเนี่ยเลื่อยลงมาจนถึงสิ้นอยุธยาเนี่ยความสัมพันธ์กับปาตานีเนี่ยเป็นความสัมพันธ์ในลักษณะของเมืองเอกราชกับเมืองประเทศราช นั่นคือปาตานีเนี่ยมีพันธกิจต้องส่งต้นไม้เงินต้นไม้ทองหรือส่งสวยหรือให้ความช่วยเหลือเมื่ออยุธยาเนี่ย เรียกร้องพออยุธยาล่มสลายเนี่ยนะฮะปาตานีนี้ก็ออกไปเป็นอิสระพอเกิดการสถาปนาศูนย์กลางอำนาจรัฐใหม่คือกรุงเทพเข้ามาเนี่ยก็เกิดความพยายามที่จะกระชับอำนาจในเขตคาบสมุทรไทยเนี่ยมากขึ้นแต่ จะถูกลดอำนาจจริงเนี่ยตกมาในสมัยของรัชกาลที่สองนะพุทธเลิศล่านภาลัยเนี่ยช่วงนี้เนี่ยที่ปาตานีถูกแตกออกเป็นเจ็ดหัวเมือง นะฮะลงมาถึงสมัยรัชกาลที่สามเลยนะฮะเสร็จแล้วจุดเปลี่ยนแปลงสำคัญอีกคือตกมาสมัยรัชกาลที่ห้า ซึ่งเกิดระบบมณฑลเทศาภิบาลขึ้นตอนนี้ปาตานีเนี่ยก็ถูกเปลี่ยน ระบบการปกครองจากเดิมเจ้าผู้ครองนครเนี่ยค่อนข้างจะมีออโตโนมีอำนาจ ส่วนตัวเนี่ยสูงก็ถูกลดทอนลงไปมากความสัมพันธ์ของ ราชสำนักที่อยุธยาก็ดีหรือกรุงเทพก็ดีกับปัตตานีเนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่ในบางช่วงสมัย ก็อาจจะมีการเผชิญหน้ากันคือการเผชิญหน้าจะเกิดขึ้นเมื่อปัตตานีพยายามจะแข็งข้อแต่โดยพื้นฐานโดยทั่วไปเนี่ยเป็นความสัมพันธ์ฉันมิตรเพราะว่าจะต้องมีการค้าขายพอมาในสมัยกรุงเทพเนี่ยปัตตานีนี่เกือบจะบอกว่าเป็นเกตเวย์สำคัญนะที่จะเปิดออกสู่คาบสมุทรมาลายูทางกรุงเทพก็ให้เจ้าผู้ครองหัวเมืองต่างๆซึ่งเป็นคนพื้นถิ่นเนี่ยปกครองก็ถือว่าความสัมพันธ์อยู่ในความสัมพันธ์ที่ดีครับ
วันนี้นะคะเราก็ได้เรียนรู้ถึงความสัมพันธ์ระหว่างสยามกับปาตานีกันไปแล้วนะคะ ครั้งหน้าดิมจะพาทุกคนไปเปิดมิติใหม่ๆที่ไหนกับเรื่องน่ารู้น่าสนใจอะไร อย่าลืมติดตามชมนะคะ มิติใหม่ที่ปลายด้ามขวานสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
การแพร่ของศาสนาอิสลามเนี่ยมากับพ่อค้าเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อความประโยชน์กับเจ้าผู้ครองนครพวกนี้ก็จะเปลี่ยนศาสนา